ค่ะอันนี้เรากำลังติดตั้ง Alphard นะคะ
เข้าข้างรถ
Alphard 2.0 ใช่พี่ 2.0 เนาะ
3,000
3.0 Alphard นะคะเป็นเครื่อง V6 นะคะ 3.0 นะคะเนี่ยค่ะพวกนี้มันจะเป็นเครื่องเดียวกับพวก Lexus อะค่ะพวก RX 330 หรือ RX 300 ประมาณนี้ค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นคอลิ้นเร่ง twin นะคะคือจะเป็นคอคู่นะคะคอลิ้นเร่ง ID นะคะเป็นคอคู่นะคะจะเครื่องเดียวกับ Lexus นะคะหรือ Camry อะไรพวกนี้ค่ะมีเครื่อง 3.0 นะคะถอดท่อยางออกค่ะนะคะคลายแกนมาถอดท่อยางออกนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นท่อย่นที่ต่อจากรองตรงนี้นะคะถอดออกมานะคะลิ้นเร่งเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่รหัส VO รหัส RS ค่ะ RIS ค่ะนะคะจะมีรหัสตอบอยู่เดี๋ยวจะดันเข้าไปอีกค่ะอุปกรณ์จะมีปลายแหลมโผล่นะคะเห็นหน้าไปแล้วปลายแหลมเข้าเครื่องมันยังร้อนอยู่ นะคะมันจะเป็นทรงแหลมนะคะมีขอบล็อกมีขอบล็อกนะคะใส่เข้าไปขอบมันจะล็อกพอดี เดี๋ยวพอดันเข้าไปสุดนะคะแล้วเราก็ข้อยางกลับใส่เข้าไปสวมรัดแคมนะคะแล้วท่อยางตัวนี้ก็ต่อเข้ากรองนี่นะคะเอาด้านปลายแหลมเข้าเหมือนกันแล้วดันเข้าไปนิ้วครึ่งนะคะเพื่อให้เขาล็อกตัวนะคะอุปกรณ์มีบานขอบจะสปริงตัวล็อกค่ะอุปกรณ์จะไม่หลุดไม่หุบไปขึ้นมาท่อเป็นหยักอยู่แล้วนะคะนะคะตัวนี้จะเป็นรหัสแม็กค่ะ MAX Max นะคะถ้าเกิด Lexus อะไรพวกนี้ก็ใส่ตามนี้เหมือนกันแล้วก็พวก Camry นะคะที่เป็นข้อคู่ค่ะจะใส่ประมาณนี้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น Alphard นะคะ V6 3000 ค่ะ VVTi นะคะถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็ติดได้นะคะตัวละ600 บาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้ติดแก๊สหัวฉีดมาค่ะของ Versys นะคะช่วยให้แก๊สดีขึ้นด้วยเวลาคุณใช้แก๊สมันจะอืดมันจะตื้นเนาะมันจะไม่ค่อยพุ่งแต่จะดีเหมือนใช้น้ำมันเลยค่ะเมื่อใส่ P-SAVE ไปแล้วนะคะจะมีกำลังขึ้นนะคะแล้วเกิดเป็นน้ำมันอยู่แล้วก็จะช่วยเพิ่มกำลังขึ้นนะคะจาก 3.0 ก็จะเป็น 3.2 เงี้ย <laughs> ไม่รู้มีหรือเปล่า 3.2 แต่ก็คือมีกำลังขึ้นนะคะไม่รอรอบรถมันจะลื่นไหลเองนะคะสามารถซื้อไปใส่ได้เลยนะคะอันนี้ติดตั้งที่ P-SAVE สำนักงานใหญ่ค่ะ สนใจติดตั้งทักก็ได้เลยลูกค้าเก่าค่ะคันนี้คันก่อนติดแคมรี่ไปเหมือนกันนะคะมาจากกรุงเทพจ้ะแคมรี่ไปเป็นไงติดแคมรี่ไปแล้ว
วิ่งดีครับประหยัดด้วย
ลื่นไหลดีตัวเบาแล้วพี่เนาะไม่รอรอบแล้วเนาะ
ลื่นไหลดีครับผม ไม่ครับ
คันนี้ก็เป็นเครื่องเดียวแคมรี่เหมือนกันนะคะก็ช่วยให้ตีนต้นมาไปไหลจริงๆนะพี่นะ
ทันใจ ใช่ครับผม
ประหยัดน้ำมันนะคะ
ใช่ครับผม
เนี่ยวันนี้มั่นใจนะคะเอารถมาติดอีกคันหนึ่งนะคะ
มั่นใจ ใช่ครับผม
รถราคาหลักล้านยังมาติดเลยนะคะรถดีทั้งรถเก่ารถใหม่คุณลูกค้ามาใส่ได้เลยนะคะเยี่ยมไหมคะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะใช้ดีฝากแนะนำต่อจ้า
ครับผมสุดยอดครับผมครับ
คันนี้ P-SAVE นะคะติดตั้งรถ Alphard นะคะ 3.0 V6 ค่ะเป็นเครื่องเดียวกับพวก Lexus อะค่ะตรงนี้น่าจะเป็นตัว RX 3300 พวกนั้นนะคะติดตั้งหน้าเครื่องได้3ตัวเพราะว่าตัวนี้เป็นลิ้นเร่งคู่นะคะเรารถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะลูกค้าเก่าติดไปแล้วแล้วก็ใช้แคมรี่เหมือนกันคันนี้เป็น Alphard นะคะวิ่งขากลับรถก็เป็น2ระบบเป็นแก๊สกับน้ำมันนะคะขาไปเนี่ยก่อนวิ่งเนี่ยให้ลองวิ่งเป็นน้ำเป็นแก๊สไปแล้วนะคะตอนนี้กลับเป็นน้ำมันเป็นไงบ้างพี่ดีทั้งแก๊สทั้งน้ำมันหรือยัง
สุดยอดครับไหลลื่นทั้งคู่
ไหลลื่นทั้งคู่ดูมีกำลังขึ้นเนาะ
มีกำลังขึ้น
ไม่ต้องแตะเยอะอะไรเงี้ยค่ะรถมันไหลลื่นเองนะคะ
ใช่ใช่ครับ เป็นธรรมชาติ
รู้สึกก็เบาขึ้น
ใช่ครับ
จากเมื่อกี้ผิดแต่ตอนเมื่อกี้ขับมาไหม
ใช่เมื่อกี้คันเร่งหนักออกตัวอืด
ออกไฟแดงมาบอกอื่นมาก
ใช่แต่ตอนนี้พุ่งนะ
ตอนนี้ดีหมดทั้งสองระบบทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะคะติด P-SAVE ไปตัว600 บาทเท่านั้นเองของพี่เขา3ตัวเป็น 1,800 นะคะแต่คุ้มค่ะคันก่อนเขาติดแคมรี่ไปก็ใส่2ตัวค่ะนะคะที่ 1,200 นี่เบรกเบิกดีขึ้นด้วยพี่
ดีใช่ครับดีขึ้น
กระชับขึ้นนะคะทุกอย่างลูกค้าลองเองได้เลยนะคะว่าของเราดีไม่ดีไม่แตกต่างคืนเงินใน7วันอยู่แล้วพี่คืนหนูไหม
มันยังไม่ได้คืนเพราะมันยังดีอยู่
ไม่คืนใช้ดีอยู่ ข้างหน้าขวามือถึงแล้วค่ะ ลูกค้าเก่าค่ะ ส่วนมากใช้ดีแล้วที่บ้านมีรถกี่คันก็เอามากันหมดอ่ะใช่ข้างหน้าขวามือ
ก็มาติด
ก็เอามาติดกันหมดอะค่ะทยอยทยอยมาติดกัน เนี่ยค่ะ เข้าซอยนะคะ smooth เลยเห็นไหมคะจากปกติมันจะมีการดึงเนาะ
ใช่ใช่ครับนี่พุ่งเลย
แล้ว เนี่ยเบาพุ่งเข้ามาเลยค่ะ โอเค
รู้สึกว่าแตกต่างกันเลยฮะ
อันนี้เป็นน้ำมันอยู่นะคะ ตอนนี้ใช้เป็นน้ำมันอยู่แต่ตอนวิ่งแก๊สนี่โอ้โหวิ่งตัวเบาเลยพี่เขาบอกปกติอืดมากกดไม่ไปตอนใช้แก๊สนะคะ
ใช่ครับเป็นน้ำมันครับ วิ่งดีกว่านี้ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ลองขึ้นเนินลงเนินกลับรถได้เลยนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนกลับรถตรงนู้นเนาะปิดแล้ว <laughs> ลูกค้าเก่าก็เลยรู้กันไงว่าเมื่อก่อนบ้านเป็นยังไงตอนนี้มันปิดช่องแล้วไงเมื่อก่อนกลับรถได้
ใช่ ติดแล้ว เมื่อกี้เข้ามาอย่างทัดอ้าวเขาเอารั้วลวดหนามแล้ว
ใช่แน่นเข้าเกียร์ถอยไหลเองเลยเห็นไหมแค่ไม่ต้องแตะเลยเนาะ
รู้กันรถ ใช่ครับ
รถมันจะไหลเองนะคะ เบาขึ้นแตะน้อยลงนะคะ พี่ระวังตกนะ
ไม่เข้าใจฮะ
คันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราไม่ชินเราใส่3ตัวด้วย
ใช่ อ๋อแต่นี่เหลือเฟือ
กำลังมาเหลือเฟือแล้วค่ะ
เหลือเฟือแล้วตอนนี้ขึ้นสบาย
แตะวางๆเห็นไหมขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
ทุกอย่างลองเองได้เลยค่ะนะคะแค่ติดสวมเสริมเท่านั้นเองนะคะไม่ได้แตะแปลงอะไรเลย
นี่ปล่อยไหลอันนี้ปล่อยไหลมา
นี่ไม่ได้แตะคันเร่งเลยพี่ก็บอกปล่อยไหลเองนะคะเข้าตัว R นะคะ รถจะไหลเองทั้งออโต้และธรรมดาค่ะไม่ต้องแตะคันเร่งลองดูค่ะแล้วเวลาเราจะแซงหรือจะเฉินอะไรพวกนี้แตะช่วยนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
แตะ push แตะ push ช่วยนิดหน่อยแล้วรถมันจะไหลเองมันจะประหยัดน้ำมัน
กำลังมาเต็มที่ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ดี
รอบขึ้นไวนะคะพี่ลองกดขึ้นหน่อย รอบมันจะขึ้นไวค่ะแล้วก็เวลาเราเหยียบใช้รอบลงช้าด้วย
ใช่ครับ
มันจะมีอากาศเลี้ยงอยู่ในเครื่องนะพี่เนาะโอเคค่ะใช้ดีทั้งแก๊สทั้งน้ำมันแล้วเนาะ
ครับ โอเคดีครับเพอร์เฟกครับ
ค่ะใช้ดีใช้ดีป่าแนะนำค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
P-SAVE Super Turbo ติดตั้งเสริมไม่ต้องจูนไม่ต้องแมปหลักการเกลียวอากาศ มีมากเกินมากขนาดแค่ติดสวมเสริม อุปกรณ์ใช้งานชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อรอยออฟรอยเชื่อมมีบานขอบ ติดสวมเสริมตรงท่อไอดีท่อยางกรอง และตรงท่อเทอร์โบและท่ออินเตอร์ ท่อสแตนเลสรถไม่เดิมเครื่องเจ หรือติดอุปกรณ์อย่างอื่นติดสวมเสริม P-SAVE ได้ ราคาตัวละ600 บาทจำนวนตัวการใส่ตามแต่ละขนาดของเครื่องยนต์แค่ติดสวมเสริมเท่านั้นแตกต่างทันทีรถหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นรถควันดำควันขาวดีทั้งรถเก่าและรถใหม่ชมกันเลยสดๆค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับปล่อยเลยครับ
ตัวดีตัวดี
ไปอย่างเดียวครับ
นี่ตอนดีนะครับ
ไม่แตะคันเร่งเลยไหม
<laughs> ไม่ต้องแตะเร่งนะครับ ดูครับฉิวเลยครับ พ่อปล่อยยาวเลย
ตัว R
ถอยถอย
ตัว R ไม่แตะคันเร่งเลยนะคะ คนต้องวิ่งตามค่ะ
<laughs>
เบรกดีขึ้นด้วยพ่อ เห็นไหมคะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแค่ติดสวมเสริมนะคะแล้วก็ รถไหลเองได้นะคะทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้ สุดยอดไหมพ่อรถไหลปื๊ดพี่เขาลองแล้วทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะคะลูกค้าท่านนี้
ไม่ต้องเร่งเลย สุดยอด P-SAVE
ไม่เกิน7วันมาติดกับปุ่ม3คันแล้วนะคะกับ P-SAVE นะคะคุณลูกค้าติดได้เลยตัวละ 600คันนี้อืดมากนะคะปกติพ่อบอกไม่ไหลเลยตอนนี้ไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาก
ไม่เสียดายเงินครับผมมาติด รับรองได้
ปิวเลย
ติดไม่ต้องกลัวเสียเงินครับ
สุดคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้ม
กด stop ได้เลยค่ะขอบคุณ